ถ้าใครจะออก รถ ให้ออกที่เต็นท์ ยีนออโต้คาร์ครับเอกสาร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเช้าๆอย่างนี้นะคะ มาส่งมอบนะคะ TOYOTA Revo นะคะคันนี้นะคะ จะขออนุญาตสอบถามความประทับใจกับพี่หลงนะคะ แล้วก็พี่นิดนึงนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่
ได้ครับ ก็คือ ถ้าใครจะออกรถ ให้มาออกที่เต็นท์ ยีนออโต้คาร์ครับเอกสารไม่ยุ่งยากง่ายครับผม
ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ประทับใจมากครับสวย
สวยนะคะถูกใจพี่เลยนะคะพี่ค่ะยังไงก็ขออนุญาตฝาก
สวยมากครับผม ถูกใจครับผม
เต็นท์ยีนออโต้คาร์ นะคะ
ครับผม
ค่ะลูกค้าสามารถแนะนำมาได้นะคะ
ครับผมครับผม
แล้วก็ ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาโชคลาภความสำเร็จนะคะมาสู่ครอบครัวของคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมสาธุ รวยๆครับ
เฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร